โอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส อุ๊ยเด็กๆคะครูอ๋อยเที่ยวเพลินเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆ และท่านผู้ปกครองที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับครูออยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ครูออยพาเด็กมาเที่ยวที่ไหนคะเด็กๆรู้ไหมคะ มีต้นมะพร้าว มีหาดทรายสวยๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ ทะเลนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะ ที่ทะเล เอ๊ะ เด็กๆ ช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิด เราไปเที่ยวทะเลได้ไหมคะเด็กๆ ไม่ได้ใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ครูอาจจะพาไปเที่ยวทะเลกันดีกว่านะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว let's go to the sea.
โอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดทรายงามเห็นปู ดูสิดูหมู่ปลา กุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล
เอาละค่ะเด็กๆคะ เราไปเที่ยวทะเลมาแล้วนะคะ เด็กๆสังเกตดูแล้วว่าที่ทะเลในน้ำทะเลมีเรืออยู่ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ วันนี้ครูออยก็จะมาชวนเด็กๆทำงานประดิษฐ์เรือจากกล่องนมนั่นเองค่ะ กล่องนมที่เด็กกินเสร็จแล้ว หรือว่ากล่องน้ำผลไม้ก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวัสดุและอุปกรณ์กันเลยค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ของครูออยนะคะ ก็จะมีค่ะเด็กๆค่ะ เด็กพูดตามครูออยนะคะ paper paper แปลว่ากระดาษนะคะ ต่อไปค่ะ glue glue กาวค่ะ กรรไกรนะคะ กรรไกรสำหรับเด็กๆนะคะ จะเป็นหัวกลมๆมนๆแบบนี้ค่ะ ไม่อันตรายค่ะ เด็กพูดตามครูนะคะ scissor scissor และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือ milk carton milk carton โอเคค่ะ แล้วก็จะมีไม้จิ้มนะคะ เด็กพูดตามครูออยค่ะ fruit pick fruit pick ไม้จิ้มผลไม้นั่นเองค่ะ โอเค อุปกรณ์ของเราครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะอ่าเด็กๆค่ะ เรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะหยิบกล่องนมมานะคะ วางไว้ หลังจากนั้นเราก็จะไปตัดกระดาษค่ะเด็กๆ เป็นรูปทรงอะไรคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมคะ เพื่อเราจะนำมาตกแต่งกล่องนมของเราค่ะ แล้วเราก็จะตัด กระดาษสีเป็นรูปทรงอะไรคะเด็กๆ สามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ เพื่อทำเป็นใบของเรือนะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทากาวที่กล่องนมนะคะ เพื่อเราจะนำกระดาษสี มาติดที่กล่องนมนั่นเองค่ะ โอเค ติดทีละสีนะคะ เราจะทำเป็นกล่องนม สีสันสดใสค่ะ ตัดส่วนที่เหลือออกนะคะ อ่าเด็กๆคะเราก็ติดเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าโอเค ได้กล่องนมรูปเรือแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเอาไม้จิ้มนะคะ จิ้มลงไปที่กล่องนมเลยค่ะเด็กๆคะแรงๆเลยค่ะ อ่าโอเค แบบนี้แล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาติด เรือค่ะเด็กๆใบพัดเรือนะคะครูออยก็จะทากาวนะคะ แล้วก็ติดลงไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ติดสักสองอันเนาะ จะได้สวยๆค่ะ เป็นการตกแต่ง เด็กๆจะตกแต่งด้วยการวาดรูป ตกแต่งไปอีกก็ได้นะคะ เพิ่มเติมค่ะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทดลองดูนะคะว่าเรือของเราจะลอยน้ำได้จริงหรือเปล่า ไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เด็กๆคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรือจากกล่องนมของเราจะสามารถลอยน้ำได้จริงหรือเปล่า โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เด็กๆนับพร้อมกันนะคะ one two three ว้าว ลอยน้ำไปแล้ว อีกสักอันหนึ่งนะคะ โอเค น่า เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆทำกิจกรรมร่วมกับครูออยสนุกไหมคะ ครูออยพาเด็กไปเที่ยวทะเล แล้วเราก็ได้ทำงานประดิษฐ์เรือใบในทะเลร่วมกันนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทดลองเล่นด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปภาพหรืออัดคลิปวิดีโอนะคะ ส่งมาให้ครูออยดูด้วยค่ะครูออยรอชื่นชมผลงานของเด็กๆทุกคนเลยค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะครูออยก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านผู้ปกครองนะคะ ทุกคนทุกท่านเลยค่ะ ที่ให้ความช่วยเหลือเด็กๆ ในการทำกิจกรรมดีๆ ร่วมกันที่บ้านนะคะ แล้วก็ขอชื่นชมเด็กๆค่ะ ยกนิ้วให้เลย ที่เข้าร่วมกิจกรรมของครูออยทุกกิจกรรมเลยค่ะ แล้วเราจะกลับมาร่วมสนุกกันในกิจกรรมหน้าอีกนะคะ วันนี้ครูออยขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ